สวัสดีพี่น้องหม้องนี้เจ้น้อยกับแมวจี๊ดเด้อเบิ่งดูนี่พี่น้องบ่แม่นว่านกะละพึกเด้ นกแก้วมาคอนี่แหละผลงานของนกแก้วมาคอพี่น้องโอ้ยไปหม้องใด สกปรกหม้องหันเลย อันนี้อัน บ่ต้องเป็นห่วงเด้อพี่น้องเด้อ ไอ้วุฒนี่น้องหมานี่ สิบ่กัดดอกพี่น้อง สิขู่ซื่อๆนางสิมักขู่มักขู่แบบบ่ให้ บ่ให้ไปเฮ็ดอิหยังให้ แตกต่างไปจั่งซี้แหมพี่น้อง นี่ ไอ้ นกสิลงมาหาเจ้วันเถาะเจ้เฮ็ดงานอยู่เนาะ น้องวุฒินี่สิบ่ให้บ่ให้ลงมา ต้องให้กลับขึ้นไปอยู่คอนคือเก่า คล้ายๆกับว่าอั่นบ่ต้องลงมางานเจ้บ่ทันได้แล้วประมาณนี้ล่ะพี่น้อง <laughs> เบิ่งนั่นให้ขู่กันไปขู่กันมาอยู่นั่นแต่ว่า ไอ้ สิหมาสิยอมเดะเบิ่งล่ะ หมาสิทรงยอมยอม ขู่ซื่อๆพี่น้องขู่ซื่อๆบ่ต้องห่วงเด้อ นี่เนาะคือขู่ซื่อๆก็สิเป็นประมาณนี้แหละ ถ้าเห็นถ้าเห็นนกลงมาสมมุติว่าเจ้เฮ็ดงานบ่แล้วหรือเฮ็ดงานอยู่จั่งซี้ น้องวุฒิน้องหมานี่ก็สิมาขู่ไว้จะฟ้าวมาอย่าฟ้าวมาเจ้บ่ทันได้แล้วประมาณนี้ล่ะพี่น้อง นี่ เขาสิเป็นจั่งซี้ ตลอด เนี่ยสิมาขู่แต่บ่ได้บ่ได้บ่บ่ได้กัดจริงดอกพี่น้องเฮ็ดพอใกล้ใกล้ซื่อซื่อเพราะว่า เบิ่งมามาเบิ่งมาโดนแล้วเบิ่งมาตลอดเนาะ ไอ้น้องหมาสิแบบว่า บ่บ่กัด บ่กัดเด้อพี่น้องเด้อ นี่ สิขู่ขู่ให้ขึ้นคอนว่าซั่นเถาะ <laughs> เอาวุฒไอ้จี๊ดมันได้อิหยังมาพู้นเบิ่งดูพู้นน่ะเต็มปากปูมาอยู่แล้วค่ะ อุ้ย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  หนูตัวนั้นน่ะหนูตัวนั้นน่ะเฮ้ยเฮ้ยมาแม่มาแม่วุฒไอ้หมอโลอยู่ไสไปเอาไอ้หมอโลมามาซอยกันลัดเร็วๆปะทู อันมันเข้าในครัวแต่ว่าขี้เต็มครัวอยู่แหม โอ้ตาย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 เร็ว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 พากันมาสามตัวเร็วเร็วไอ้จี๊ดมันสิเอาบ่ไหวเด้อเนี่ย เร็ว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  ไอ้จี๊ด มึงก็เก่งแต่ว่าจี๊ดหือ โอ้โหไอ้ตัวนี้ตัวน้อยๆมันก็เก่งแต่ว่า โอ้โห เมาโลเร็ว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 เฮ้ยกูยอมมันเลยว่าไอ้จี๊ดนี่มันเก่งที่สุดเลยว่ะอ๋อว่ามันหนักท้องบอกมันก็ย่างซะไอ้จี๊ดน่ะเหรอ อ๋อมอโล เร็วเร็ว อืมจะเอาทันหรือเปล่าเนี่ย อืมมาหาว่าเราหนักท้อง นี่ไง นี่ไง หนักหรือเปล่าท้องเนี่ย เอาอยู่มัดเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เอาไปปล่อยลูก เอาไปปล่อย
เห็นไหม แหม หาว่าเราหนักท้อง ให้นั่งรอมันก่อนมันเหนื่อยแล้ว อืมกว่าจะเอามันมาได้เนี่ยไอตัวนี้มาแล้วไว้ เอาพี่น้อง มันคือขวมหางแมวไปจั่งซั้นล่ะหนูแหม ฮะ โอ้ย ข้อยก็ว่าจั่งซั้นล่ะเจ้